ครับภาพที่เห็นนี่ก็เป็นการงานบุญข้าวประดับดินของ อ่าตามพระพุทธศาสนาของเขาที่เฮ็ดมาประจำครับ ตอนนี้กำลังออกไป อ่าย้ายข้าวประดับดินครับอยู่ที่ดอนในวัดในป่าของเฮาครับ เพื่ออุทิศไปถึงญาติ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วครับที่สิได้กลับคืนมารับเอา อ่ากุศลผลบุญที่เฮาญาติ อุทิศส่วนกุศลไปให้หรือทูตผีปีศาจอยู่ที่ ในสังสารวัฏนี่แหละครับจะมันก็จะได้มารับเอาอนุโมทนาสาธุบุญไปเอามานี่เป็นมือมือนี่เป็นมือพิเศษครับ เนี่ยเป็นมือวันพิเศษครับ ชาวบ้านโคกสีเรื่องของเฮาครับก็มาอุทิศส่วนกุศลอยู่ในวัดนี่ตรงนี้จะเป็นปราสาทเก่าครับ ผีทั้งหลายเพิ่นก็จะได้มาอยู่มากินครับเนี่ย ครับจะได้มาอยู่มากินมารับเอาส่วนกุศลอาหารหวานข้าวสำหรับมื้อนี้ครับเพิ่นก็สิได้มารับเอาเพื่อ รับไปบริโภคแล้วเพิ่นก็จะไปเกิดดีถึงสุขซั่นล่ะครับ นี่ครับ นะ มันเป็นประเพณีอันดีงามของชาวพุทธของเราครับ นี่แหละครับเป็นประเพณีบุญข้าวประดับดินเด้อครับบุญข้าวประดับดิน ที่ทุกวัดทุกบ้านทุก สถานที่จะได้ทำร่วมร่วมกันอย่างนี้คือบุญประเพณีบุญเดือนเก้าครับ นี่บุญเดือนเก้า อีกต่อไปก็จะเป็นบุญข้าวสากครับอีกเมื่ออีกไม่นานนี้ครับ อีกสิบห้าวันก็จะเป็นบุญข้าวสากอีกต่อไปครับ ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากๆนะครับ